หน้ากากชุดหน้ากากมันก็จะประมาณนี้นะครับ ไล่ลงมาเอาช้ำๆนี่เกียร์สองนะครับเฮ้ยรถมันโดดว่ะ เกียร์สี่เกียร์ว่างไปไม่ได้นะครับ เฮ้ อ้าวมาแล้ว สวัสดีมิตรรักแฟนคลับพบกับผมเหมือนเดิมช่างใหม่ชัยนาท เลิกเครียด กลับมารีวิวรถอย่างเป็นทางการอีกแล้วครับ วันนี้พาเพื่อนมารับชมมาส่งงานนะครับ เวฟหนึ่งสองห้าหัวเถิกลูกค้าจันทบุรีนะครับ ก็ทำการ อ่าล้างตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วรอขนส่งมารับก็เดี๋ยวจะพาพี่เพื่อนๆนะครับ มารับชม เลิกเครียดแล้ว พามารับชมเวฟหนึ่งสองห้าหัวเถิกนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะรีวิวชุดสีไปด้วยเลย ว่า ความสนิทของชุดสีช่างใหม่เจริญยนต์ชัยนาทเอาคลิปนี้รวมไปเลยคลิปเดียวเลยรีวิวรถด้วย แล้วก็รีวิวชุดสีไปด้วย ก็มาเริ่มจากชุดบนเลยครับนี่คันนี้นะครับ รถพร้อมจบ ซื้อรถพร้อมจัดสภาพนะครับคันนี้สามกลางๆนะครับ ลูกค้าเลือกเป็นปั๊มบนแท้นะครับ ขอเป็นปั๊มบนแท้ ชุดไฟหน้าไฟเลี้ยวแท้ตะกร้าแท้ ชุดปั๊มล่างเป็น อ่าร้อยยี่สิบห้า แอล อี ดี แท้นะครับ แล้วก็ใส่ขากัดลาย และนี่เลยทีเด็ดเลยคือนี่ครับ ชุดหัวนะครับ เราดูเราจัดการให้สะอาดสะอาดประมาณนี้เลยนะครับน็อตเป็นน็อตหัวเงานะครับ นี่ครับ ก็ มาดูชุดสีบ้างอ่าชุดหน้าจบแล้วเดี๋ยวมาดูชุดสีบ้างกล้องมางี้ นี่ครับชุดสีช่างใหม่ชัยนาทก็ หน้ากากชุดหน้ากากมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ชุดหน้ากากก็จะสนิทประมาณนี้เลยปั๊บ ปั๊บนี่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 มาไล่ลงมาตรงช่วงฝาปิดแต่นะครับนี่ฝาปิดแต่นะครับไล่ไปผมดูความเงานะครับ มันก็จะเงาเงาช่ำๆสนิทดูตรงนี้นะครับสำหรับลูกค้าที่บอกว่ากรอบไม่สนิทนะครับ ลูกค้าให้ให้ดูนะครับ ตรงนี้มันต้องต้องเข้าล็อกนะครับนี่เห็นปะ น้ำแล้วก็มาบังลมในนะครับ บังลมในรูกุญแจ นี่ ช่วงบังลมในนะครับ มารูกุญแจ มาตรงนี้นะครับ ไล่ลงมา นี่ แล้วก็หูตรงนี้กล้องเห็นปะนี่รอยต่อ นี่รอยต่อตรงนี้เห็นปะนี่ มาแล้วก็ ตรงนี้ ทุกอย่างมันก็ต้องสกสัมพันธ์กันด้วยนะครับ มาไล่มาแข้ง ขอท่อเลสช่างใหม่ชัยนาท แล้วก็ขาเบรกเป็นแท้เบิกนะครับ ฝากลมแท้เบิก แข้ง powder coat นะครับ ดูดูดูภายในความขาว นี่ดูความในภายในความขาวนะครับนี่ เขียวดำตัดดำด้านนะครับ แล้วก็เอาพักเท้าว่าเก็บสายน้ำให้นะครับ ท่อแท้เดินคอสปริงอาร์มทำสี โช้คหลังนี่ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเองนะครับ ก็เลยใส่เป็นเดิมให้ไปดีเก็บหูให้เรียบร้อย สายน้ำช่างแซนครับ จัดการมาให้แล้วก็นี่ รองเท้าไม่ต้องไปมองมันนะครับมันขาด นี่ดูสีครับดุมที่เป็นดุม อ่า น่าจะเป็น โอ โอ เอช เบิร์กนี่ ล้อเงิน มาไล่มา บางคนท้ายเบิกนะครับ แท้ อ่า ใส่บังโซ่ให้เรียบร้อย นี่ไล่มาครับมาดูความเงาความสนิทของชุดสีนะครับ นี่ ไล่มามาดูด้านหน้า นี่ดูด้านหน้าความเงาช้ำๆนี่ อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาติดเครื่อง ให้ลูกค้าดูเลยว่าติดเครื่องว่าเครื่องมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ส่งงานไปลูกค้าจะโอเคไหมถ้าโอเคก็ให้ขนส่งมารับนะครับ ปึ๊บ เนี่ยเครื่องมันเย็นด้วย นี่ เครื่องก็เดินเบานิ่มๆประมาณนี้นะครับ ส่วนงานเครื่องนะครับเน้นเป็นฟิตเครื่องใหม่ด้วยนะครับฟิตคือตั้งแต่ท่อนล่างเลย overhaul เปลี่ยนลูกปืนลูกปืนในเครื่องนะครับลูกปืนแข้งกลางนะครับลูกปืนราวเกียร์ลูกปืนข้อเหวี่ยงอัดก้านนะครับฝาลูกสูบแหวนใหม่นะครับคันนี้ฟิตใหม่แต่ชุดคลัตช์ชุดข้างนี่ใช้เป็นของเดิมติดรถมานะครับเพราะว่ามันเป็นของแท้มารถก็ คลัตช์ยังดีอยู่อะไรอยู่นะครับก็ยังสวยๆอยู่ส่วนอื่นก็เสร็จระบบให้นะครับก็นิ่มๆประมาณนี้ เดี๋ยวเหลือผมไปใส่กันร้อนนะหรือบอกผมไปใส่กันร้อนเพราะว่ากันร้อนยังไม่มาเดี๋ยวตอนบ่ายๆไปเอากันร้อน อ่ะกล้องมาขับแป๊บนึง ขาขึ้น จะให้เขาให้ลูกค้าดูเลยไง อันนี้คือการส่งงานนะครับ ครับ นี่ครับ ระบบใหม่ ความเร็วขึ้นนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สองนะครับเฮ้ย รถมันโดดว่ะ เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ว่างไปไม่ได้นะครับ ต้องกลับไปเกียร์สาม ครับ เฮ้ยยังไม่ได้ดูรถเลย มา มา ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยไปพูดตรงไป ก็เนี่ย ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวให้ลูกค้าส่งคลิปให้ลูกค้าดูนะครับว่าเป็นยังไง ครับผม ก็ ถ้าใครสนใจก็ หาจัดสภาพนะครับทักมาสอบถามพูดคุยก่อนนะครับว่าตอนนี้ทางร้านหยุดรับงานอยู่นะครับและส่วนคันที่เหลือพิจิตร อ่าสุโขทัยนะครับก็ลุยต่อให้จากคันนี้เลยนะครับไม่ต้องห่วงครับผมผมก็ต้องขอโทษเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับที่ผิดนัดผิดสัญญานะครับเพราะว่ามันฉุกเฉินจริงๆครับก็ต้องขอโทษด้วยครับใครจะมาทำอะไรก็ทักมาสอบถามพูดคุยกันก่อนได้ครับอะไรชุดสีชิ้นไหนก็ทักมาสอบถามพูดคุยก่อนนะครับผมสวัสดีครับ